แม่งไม่ยอมให้เล่นไอ้สัส
ไอ้เหี้ยไม่โดน เฮ้ย ขอ
แก๊สแก๊สระวังแก๊ส
ไอ้เหี้ยเอ้ยแก๊สไอ้สัตว์
โดนแก๊สตาย
Lifeline got your back. Tossing down my halo. Listen up, I'm getting shot at. Enemy shield go. Just giving my down. Look, energy ammo here. Let's go this way. With the shield now.
Ring closing and we are
Broke the
Enemy shield.
Taking fire. 10 seconds to
All your feet. Lifeline's got your back. Big up to us. Hey, Doc, you follow that alright?
Shooting.
Shooting.
Target close. I'm spotted.
Recharging shield.
The shield now. Reloading.
The enemy is moving in.
Broke their shield now.
Cut down an enemy. Enemy killed. Reloading.
Taking fire.
The enemy is moving in. On me. Taking fire. Very good. Enemy close. Move this way.
I'm getting shot at. Another I'm down. Contact the target.
I shattered an enemy's shield.
หมอจะร่วง ไอ้เหี้ยหมอไม่ร่วง ร่วงสวย
บอล
โอ้ยบนนู้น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 
เหี้ยเอ้ย แม่งมีข้างบนอีก
อยากไปบ้านเนี้ยไอ้เหี้ย ลงใต้บ้านดีกว่าไป
โต๊ดดึงหน่อยโต๊ด
เอาไอ้เหี้ยมึงอยู่ไหนกูอยู่ข้างในบ้านแล้วเดี๋ยว
โอเคไม่เป็นไรโอ้ยเฮียแม่งปาระเบิดอัดไอ้สัตว์
มันอยู่
มันอยู่ตรงสะพาน
ไปไหน
เหี้ยข้างบนหัวข้างบนหัว
ขามานี่ขามานี่อ้า
มันตามปิดประตู
อ้อมด้วยอ้อมไปฝั่งนู้นละ
ข้ามมาข้ามมาข้ามมาครับ อ๋อไอ้เหี้ย
ไม่สัตว์เด้ ไม่ยอมให้เล่นไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยไม่โดน เฮ้ยขอ
แก๊สระวังแก๊ส
ไอ้เหี้ยเอ้ยแก๊สไอ้สัตว์
โดนแก๊สตาย
ถ้าเอาเกาะมันแล้วแบบแม่งเอ้ย ล่วงหนึ่ง
เหลือตัวเดียว
นี่
เหี้ยกูตก
มันปาดขึ้นมาด้านบน
ป้าดาบไปไหนวะ
อย่างนะกูเก็บศพไปเฉย
เออสัตว์โดนเดโวไปดิเหี้ย เอ้ย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว
โว้ยเอ้
ข้างบนข้างบนบน
ย โดน
แป๊บนึงครับ เฮ้ยเดี๋ยว
รถเดี๋ยวคันไป
ไอ้ที่นี่เป็นใคร
ต้นปั๊มเลือดก่อน
ไอ้สัตว์นี่
คานมาแล้วคานมาแล้ว
ซ้ำด้วยเหี้ย ชุบกันอยู่
เจอแล้วเจอแล้ว
ร่วงหนึ่งผีร่วงผีร่วง
นู่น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 
นู่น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 
ชุบกันอยู่ชุบกันอยู่
ปาขี้ลงไปในข้างในเลยปะ มึงบนสะพานบนสะพานอย่าลงไป ฝั่งนี้มีฝั่งนี้มี มันชุบเหรอ
เนี่ย
มันหนีไปแล้วเมื่อกี้ผมยิงแล้วมันวิ่งไปแล้ว
ข้างบนจะร่วงไอ้เหี้ย
เฮ้ยซ้ายมีตัวซ้ายมีตัวหนึ่ง
ข้างบนจะร่วงข้างบนจะร่วง
ซ้ายมีตัวหนึ่ง
งั้นเอาซ้ายเลย
เจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง กลางมาให้กลางมาให้เข้ามาเข้ามาเข้ามาเข้านี้ ร่วงหนึ่งร่วงหนึ่งร่วงหนึ่ง
ลงอีกหนึ่งเหลือตัวเดียวเหลือแก๊สเหลือแก๊ส เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
อยู่ไหนอะ
อยู่ไหนวะ
จะล้มแล้วจะล่วงแล้วจะล่วงแล้วแก๊สชุบอยู่ชุบอยู่ ชุบอยู่
ร่วงหมด
เออ เหี้ยในที่สุด
ในที่สุด
แก๊สแม่งก็กวนตีนนะไอ้สัตว์
กูยังไม่ได้ใช้อันติเลยนี่หว่า
มึง
อันติมันทำอะไรได้วะเหี้ย
ตาแดงไงตาแดง
เคยใช้อันติแล้วมันไม่เห็นไม่ทะลุสโมกแล้วนะเว้ย
ตาแดง เออมันไม่ได้แล้วอะมันคอมโบกันไม่ได้แล้ววะ
มันเหี้ยตรงเนี้ย
ต่อหรือยังไง
อ๋อดิ
จัดไปดีวะ
ล้มไปตัวนะ แต่มันน่าจะตีกันวะ ช่วงหนึ่ง อ้าวเฮียเดี๋ยว
เจ็ดเค
หมดแล้วเหรอ
เก็บหมดอะ
เพราะมันเก่งปากอยู่วะมันเงียบ ปาดับไปแล้ว
ประดับขึ้นหลังคา
หมอจะร่วง ร่วงหนึ่ง
หมออยู่ไหน
อ๋อวิ่งไปทางนี้
เฮ้ยวงแรงวงแรงวงแรงกูลืม
วงแรงจริงวงแรงจริงวงแรงจริง
เชี่ยเชี่ยเชี่ย
ไอ้เหี้ยไม่ล่วงไอ้สัตว์เอ้ย
วงแรงจริงวงแรงจริง
ไปเปล่า
ปาบาบากู
ตายแล้วตายแล้ว
นี่ปั๊มอยู่นี่
ร่วงหนึ่งร่วงหนึ่งก็รอร่วง
เพื่อนมันอยู่ไหน
อยู่ตรงเนี้ยวิ่งอยู่เนี่ย
หมด
เออ เหลือข้างล่างเหลือข้างล่างข้างล่างกำลังขึ้นมา ตายเลยตายเลย
ผมอยู่งี้
อย่าล้มนะอย่าล้มอย่าล้มอย่าล้ม
ไม่ลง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 
กูปานตีกูปานตีแล้ว
พาแล้วพาแล้ว
ดัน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 เลยดันเลยดันเลย
ร่วง โอ้ยเอาเรื่องจัด
สวย
ของแชมป์ว่ะ เหี้ย
เฮียมันโอ้โห แก๊สแม่ง
เป็นไงแรงไหมล่ะ
โคตรเฮียบอกเลย
เล่นเองยังรู้สึกว่างง
มันแรงนะเว้ย
ใช่มันแรงมากก็เมื่อกี้มีตัวหนึ่งล้มแก๊สกูอะกูไม่ได้ยิงอ่ะ
เออ
เย็ดเคอะไรอ่ะ assist อย่างเดียวคืออะไรอ่ะ
โอ้โหเหี้ย กู support ไง
เออ